ทำไมกันคณะปฏิวัตินั้นถึงดูไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เลย สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับ วันพีช ทั้งหลายเลยสำหรับการ์ตูนเรื่อง วันพีช นั้นนะครับองค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ยที่เรียกว่าคณะปฏิวัตินะครับมันก็มีการพูดถึงมาอย่างยาวนานแล้วนะครับตั้งแต่แรกๆเลยนะของ วันพีช หรือหลังจากที่ช่วงจบ เอ็น อี เอส Lobby นะครับก็มีการพูดแหละครับว่าทางด้านมังกี้ดีดราก้อนนั้นเป็นพ่อของลูฟี่แล้วก็เป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ ซึ่งพวกเรานะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นในตอนแรกก็รู้สึกว้าวเลยแหละครับว่าโอ้โหเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติที่แบบว่าทำการต่อต้านนะครับแล้วก็ทำการแบบอยู่คนละฝั่งอ่ะกับรัฐบาลโลกนะครับเป็นองค์กรองค์กรหนึ่งน่าจะมีความยิ่งใหญ่นะครับความสามารถน่าจะสูงน่าจะมีแบบคนเยอะแยะเลยแต่ผลปรากฏว่านะครับพอเนื้อเรื่องผ่านไปแล้วผ่านไปเล่านะครับพวกเขาเนี่ยก็ดูแล้วก็ไม่ค่อยจะสักเท่าไหร่นะครับจึงทำให้มันก็เลยเกิดคำถามมากมายเลยแหละครับสำหรับใครที่รับชมวันพีชมาแล้วว่าทำไมคณะปฏิวัติเนี่ยมันดูไม่ค่อยเทพไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เลยนะครับมันดูอ่อนๆไปหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายแล้วกันนะครับว่าทำไมกันคณะปฏิวัตินั้นนะครับถึงหลายคนมักจะมองว่าอ่อนแต่แท้ที่จริงแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ได้แบบนั้นนะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับเราไปรับชมความสนุกของคลิปนี้กันเลยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยก่อนอื่นเลยนะครับสำหรับใครที่มองว่าคณะปฏิวัติเนี่ยมันอ่อนซะเหลือเกินนะครับหรือไม่ค่อยมีความสามารถสักเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับขั้วอำนาจอื่นนะครับเช่นเจ็ดเทพโจรสลัดสี่จักรพรรดินะครับหรือทางด้านของรัฐบาลโลกถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะครับก็อย่างที่ผมนะฮะทำการพูดในหลายๆคลิปแหละครับว่าคนเรานั้นเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะครับจะต้องเชื่อคนอื่นหมดนะครับใครพูดอะไรมาก็ต้องเอออหอหมกนะครับก็ควยคิดวิเคราะห์แยกแยะกันเองได้นะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นมันก็อยู่ในจุดที่เข้าใจได้แหละครับว่าคณะปฏิวัตินั้นเนี่ยทำไมมันดูไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่เลยคือเอาง่ายๆนะครับทุกสิ่งทุกอย่างหลายอย่างนะครับหลายคนก็มโนภาพไปแหละครับว่าคนนู้นเก่งนะคนนี้อ่อนนะเอาง่ายๆเลยนะครับอย่างทางด้านดราก้อนนั้นเนี่ยที่เรานะครับก็ไม่เคยเห็นฝีมือของพี่แกเลยนะครับแบบจัดเต็มเลยแต่พวกเรานะครับก็คิดว่าไอ้ตัวละครตัวนี้มันเก่งซะเหลือเกินนะครับก็คือมันเป็นถึงหัวหน้าคณะปฏิวัตินี่เห็นไหมหลายคนก็คิดไปแล้วนะครับทั้งที่ยังไม่ได้เห็นอะไรจริงๆส่วนทางด้านคณะปฏิวัตินี้นะครับที่หลายคนมองว่าอ่อนเนี่ยเป็นถึงศัตรูนะครับที่ถูกตั้งขึ้นมาเพื่อทำการจัดการรัฐบาลโลกนะครับแต่ว่าเบอร์สองของกลุ่มอย่างทางด้านซาโบแป๊บอัคคีนั้นมีค่าหัวเพียงแค่หกร้อยกับอีกสองล้านเบลีเท่านั้นทั้งที่นะครับมีฐานะและศักดิ์ศรีนะครับเป็นมือขวาของดราก้อนแท้ๆเลยนะครับแต่ค่าหัวมันน้อยมากๆเลยเมื่อเทียบกับมือขวาคนอื่นนะครับอย่างเช่นมือขวาสี่จักรพรรดิอย่างเงี้ยครับก็มีค่าหัวนะครับระดับพันล้านแน่หรือเอาง่ายๆนะครับขนาดค่าหัวของซาโบในตอนนี้นะครับยังสู้นะครับทางด้านของแครกเกอร์ยังไม่ได้เลยนะครับทั้งที่แครกเกอร์นั้นก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งมือขวานะครับของทางด้านสี่จักรพรรดิเลยด้วยซ้ำซึ่งต้องขอทำความเข้าใจก่อนแล้วกันนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเนี่ยทราบกันดีว่าในเรื่องวันพีชนั้นค่าหัวนะครับไม่ได้บ่งบอกถึงความเก่งนะครับบ่งบอกแค่ว่าคนคนนั้นเป็นอันตรายต่อรัฐบาลโลกแค่ไหน ซึ่งหลายคนจะคิดว่าเฮ้ยมันก็ดูย้อนแย้งหรือเปล่าคณะปฏิวัติมันดูอันตรายนะใช่ครับคณะปฏิวัติอันตรายนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วพวกเขานั้นนะครับไม่ได้ต่อสู้กับรัฐบาลโลกแบบตรงๆพวกเขานะครับเลือกแล้วก็ตัดสินใจนะครับในการต่อสู้ใต้ดินมากกว่าอย่างเช่นคอยปลุกปั่นนะครับหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะส่งผลกระทบต่อรัฐบาลโลกหรือหาข้อมูลข่าวสารอะไรก็ได้นะครับที่จะส่งผลให้รัฐบาลโลกนั้นนะครับก็แบบว่านะครับทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยสักเท่าไหร่และยิ่งนะครับหากเกิดเหตุการณ์นะครับการปะทะกันระหว่างสองฝั่งหากไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่มันใหญ่โตจริงๆถึงขนาดที่คนทั่วโลกจะรับรู้นะครับรัฐบาลโลกนะครับก็จะไม่ทำการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้เด็ดขาดพอยิ่งหากรัฐบาลโลกนะครับพูดเกี่ยวกับองค์กรนี้มากเท่าใดแล้วแล้วก็หรือรัฐบาลโลกนะครับทำการแบบตั้งค่าหัวขึ้นไปอีกหรือทำการนะครับพูดว่าไอ้พวกกลุ่มนี้เนี่ยทำอะไรขึ้นไปบ้างนะครับมันเกิดผลเสียกับรัฐบาลโลกก็เหมือนกับการที่รัฐบาลโลกนั้นเคยอยากจะเก็บทางด้านของลูฟี่นะครับหลังจากที่ลูฟี่ของเราทำการจัดการนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดคนแล้วคนเล่านะครับเพื่อทำการปิดข่าวอันนี้ก็เหมือนกันเลยนะครับเขาไม่ต้องการให้ข่าวรั่วไหลนะครับยิ่งข่าวนะครับไปสรรเสริญนะครับทางด้านฝั่งของคณะปฏิวัติมากเท่าใดแล้วแล้วก็ทางด้านนะครับชาวบ้านเนี่ยหรือใครก็แล้วแต่นะครับก็ยิ่งนะครับไปเข้ากับคณะปฏิวัติมากขึ้นเท่านั้นจึงทำให้นะครับการปิดข่าวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่าหัวก็ตั้งมานะครับตามเหตุการณ์ที่จำเป็นเท่านั้นอย่างเช่นแนจากเดดโรซ่านะครับที่ทางด้านของซาโบนั้นที่มีความเก่งนะครับสามารถต่อกรกับคนระดับฟูจิโทระผู้ที่เป็นพลเรือเอกของกองทัพเรือได้นะครับซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยถามว่าไอ้ทหารคนอื่นเนี่ยเห็นไหมทหารคนอื่นก็เห็นนะครับไม่ใช่แบบว่าทหารคนอื่นไม่เห็นนะแต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นก็ถูกปิดข่าวไปเป็นเพราะว่ารัฐบาลโลกนั้นนะครับไม่ต้องการให้เรื่องนี้นะครับแพร่งพรายไปที่อื่นหรือเหตุการณ์ที่รัฐบาลโลกนั้นนะครับสั่งคนไปเก็บนะครับทางด้านเจ้ามอร์แกนนะครับเพื่อทำการปิดข่าวบางสิ่งบางอย่างถึงแม้ว่าจะไม่ทราบว่าเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่แต่มันก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะเป็นข่าวสักข่าวนะครับที่เกี่ยวกับคณะปฏิวัติก็เป็นไปได้อาจจะอยากให้ปิดนะครับว่าคณะปฏิวัตินั้นสามารถนะครับมาเหยียบนะครับในงานประชุมริเวอรี่ได้ก็เป็นไปได้เหมือนกันเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดข้อดีอะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้โอเคผมว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วใช่ไหมเลยครับว่าทำไมกันนะครับทางด้านซาโบถึงค่าหัวมันน้อยเสียเหลือเกินทั้งที่นะครับเป็นเบอร์สองของคณะปฏิวัตินะครับโอเคน่าจะเข้าใจจุดนี้แล้วส่วนประเด็นที่ว่านะครับคณะปฏิวัติเนี่ยดูไม่ค่อยเก่งดูไม่ค่อยมีอะไรสักเท่าไหร่อันนี้อันนี้ผมขอเถียงเลยนะครับเพราะอย่าลืมนะครับว่าเรายังไม่ได้เห็นนะครับแบบว่าคณะปฏิวัติเนี่ยพ่ายแพ้แบบจริงๆเลยสักครั้งเพราะอย่างเช่นนะครับในงานประชุมริเวอรี่ครั้งนี้นะครับอย่าลืมว่าเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าเกิดเหตุการณ์อะไรกันแน่และการที่คณะปฏิวัตินะครับกล้าที่จะบุกเข้ามานะครับในงานประชุมครั้งนี้ทั้งที่มีคนนะครับระดับพลเรือโทพลเรือเอกนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับการมาของพวกเขาเพียงแค่ไม่เท่าไหร่เท่านั้นนะครับถือว่าเป็นอะไรที่มันใจกล้ามากๆเลยแปลว่าพวกเขานั้นนะครับก็ต้องมีความมั่นใจตัวเองสูงเหมือนกันว่าสามารถนะครับจัดการในงานประชุมครั้งนี้ได้เอาง่ายๆเลยนะครับทางด้านดราก้อนคนที่เป็นหัวหน้านะครับยังไม่มาในงานประชุมครั้งนี้เลยนะครับทั้งที่ควรจะมามากที่สุดแล้วมาดูแลลูกน้องของตนเองนะครับดราก้อนก็คงไม่ใช่คนแบบขี้ป๊อตหรอกมั้งในการที่ว่าหลบอยู่ด้านหลังนะครับให้ลูกน้องจัดการแต่ก็เชื่อได้เลยแหละครับว่าดราก้อนคิดว่าพวกเขาเหล่านั้นนะครับจะสามารถจัดการได้งั้นผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วคณะปฏิวัตินั้นน่ะมันไม่ค่อยเก่งมันดูอ่อนจริงหรือไม่ต้องตอบก่อนเลยนะครับว่าไม่จริงนะครับมันเป็นเพียงแค่ว่าบริบทของคณะปฏิวัติเนี่ยถูกตั้งขึ้นมาไม่ได้ต้องการสร้างให้มีชื่อเสียงนะครับคือพวกเขาเนี่ยไม่จำเป็นแบบว่าจะต้องมีชื่อเสียงอะไรมากมาย เขาถูกสร้างขึ้นมานะครับเพื่อเป็นแรงใจกับประชาชนเท่านั้นเพื่อให้ประชาชนนั้นนะครับทำการต่อต้านเผ่ามังกรฟ้าเอ๊ะมันคล้ายๆอะไรสักอย่างนะแต่เป็นนั้นว่าพวกเขาเหล่านี้นะครับถูกสร้างมาเพื่อเจตจำนงนี้เท่านั้นและการที่พวกเขานั้นนะครับจะทำอะไรแต่ละสิ่งแต่ละอย่างกับรัฐบาลโลกรัฐบาลโลกก็ไม่อยากให้มันเป็นข่าวที่มันใหญ่โตเพราะยิ่งข่าวมันใหญ่โตนะครับมันยิ่งลามขึ้นไปมากกว่าเดิมอ่ะทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมล่ะครับและการที่ว่าคณะปฏิวัตินั้นคนผู้นำเนี่ยไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเหมือนกับองค์กรอื่นอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับก็คือเป็นแค่คณะปฏิวัติไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับมีน้อยแต่ประสิทธิภาพสูงแค่นี้ก็เพียงพอแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นเรื่องราวของคณะปฏิวัตินะครับที่หลายคนก็มักจะสงสัยว่ามันเก่งหรือไม่เก่งนะครับผมเชื่อว่าที่ผมอธิบายไปทั้งหมดทุกท่านนั้นนะครับก็น่าจะทราบถึงสถานะนะครับของคณะปฏิวัติได้อย่างดีแล้วพยายามอธิบายให้มันเข้าใจเป็นจุดๆเลยนะให้แบบละเอียดสุดๆเลยนะครับแต่หากว่าถ้าจะมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาข้างล่างนี้ละกันนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามนะครับตอบให้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับในคลิปต่อๆไปก็ฝากไว้ด้วยละกันนะครับหากใครไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอันนี้ก็สำคัญเลยนะครับเพราะว่าหากไม่กด sub แล้วหรือว่าไม่กดกระดิ่งเลยนะมันจะไม่แจ้งเตือนคุณนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆนะครับหรืออะไรใหม่ๆเนี่ยคุณจะพลาดหมดเลยนะครับฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้นะครับคงต้องขอตัวไปแล้วนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยไปแล้วขอขอบพระคุณครับ